สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Motor Channel ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะเราสองคนนะครับมางานมหกรรมยานยนต์นะครับครั้งที่
ฮะ
38 หรือว่า Motor Expo นั่นเองครับ
โอ้โหบรรยากาศเนี่ยขนาดยังไม่เข้าไปชมเนี่ยนะพี่ใหญ่นะรู้สึกสดชื่นแล้วนะ
ครับผม สดชื่นเลยครับผม
เพราะเรามีน้องสาวข้างหลังอยู่หรือเปล่าไม่รู้
โอ้
นะฮะแน่นอนครับคุณผู้ชมครับงานในครั้งนี้นะจัดขึ้นนะฮะด้วยมาตรการที่เข้มงวดเหมือนเดิม
แน่นอนนะครับผม ครับ
ของมาตรการของการควบคุมโรคนะครับโควิด -19 นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้ามาชมงานเนี่ยนะครับ
ครับ
สบายใจได้เลยและมีขั้นตอนนะครับผมต่างๆ
อา
คอยดูแลกันอยู่นะครับผมและในปีนี้นะครับคอนเซ็ปต์ก็คือ Time to Enjoy หรือมหกรรมสุขสันต์คนรักยานยนต์ครับพี่ใหญ่
อ๋อแน่นอนนะครับเพราะว่า
รักยานยนต์ไหมฮะ
แน่นอนครับทั้งเรื่องของรถนะ
ครับ
เรื่องของคนนะครับสวยหมดเลยนะวันนี้นะครับผม
ตอนนี้เนี่ยอยากไปดูแล้วพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยวันนี้มีมหกรรมเนี่ยนะครับเรื่องของยานยนต์เรื่องของนวัตกรรม
ครับ
เรื่องของคนที่จะมาจับจองรถยนต์เนี่ยนะครับผมจะคึกคักขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ถูกต้อง ไปชมกันครับ โอ้โฮมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะครับมาถามทางผู้บริหารนะครับของทางฮุนไดดีกว่านะครับว่ามีไฮไลต์อะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างครับ
ได้เลยค่ะสำหรับบูธรถยนต์ฮุนไดในครั้งนี้นะคะในงาน Motor Expo อันดับแรกเลยนะคะ เรามีรถยนต์ Hyundai Staria
อืม
ซึ่งเปิดตัวเมื่อ quarter ที่ 3 ของปีนี้
สดๆร้อนๆ
สดๆร้อนๆ แต่ยังไม่เคยเผยโฉมที่ไหนเลย เพราะว่าเราติดในช่วงของโควิดกัน
ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้เป็นงานแรกเลยที่เผยโฉมของ Staria นะคะ ในงานที่เป็น Public ที่มีคนเยอะๆอย่างนี้
อืม
โดย Staria นะคะมาด้วยกันทั้ง 2 รุ่น
ครับ
ก็คือตัว SEL แล้วก็ S
มันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันในเรื่องของแพ็กเกจของในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะนะคะ
อืม
แต่ว่าทั้ง 2 รุ่นมีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมเหมือนกันเลย
ครับผม
นั่งสบายแล้วก็ดีไซน์เดียวกันนะคะ
เออ
แล้วก็อยากจะบอกว่าในงานนี้นะคะ นอกเหนือจาก Staria 2 รุ่นนี้นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ
ครับ
H1
อืม
เราได้มีเกรดพิเศษออกมาก็คือ H1 Elite NS
ครับ
NS ก็คือ New Spec
มันเป็นยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้นะคะก็จะมีความพิเศษก็คือว่าเรามีการปรับนะคะในเรื่องของแพ็กเกจของตัว Elite
อืม
นะคะให้มีความปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าเราได้ติดตั้งตัว
ครับ
Cruise Control ให้กับตัว
อืม
Elite
ครับ
แล้วก็ระบบ ESP
ครับ
แต่ ราคาคุ้มมาก
อ๋อ
1,399,000 บาทเองค่ะ
ครับผม
สำหรับนะคะผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าแล้วก็ยังรักในส่วนของ H1
ครับ
แต่ถ้าอยากได้modern อย่างข้างหลังนี้นะคะแล้วก็ไป glamping ได้เนี่ย
อาแบบตัวแบบ สดๆร้อนๆหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็มีแพ็กเกจนะคะ ก็ตอนนี้ดาวน์ต่ำแค่ 10%นะคะเริ่มต้นผ่อนนาน
ครับ อืม
84 เดือน
อืม
นะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ซื้อรถยนต์ทุกรุ่น รับทันทีนะคะ ประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีนะคะแล้วก็รับประกันคุณภาพรถนาน
อืม
5 ปี แล้วก็ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 5 ปี
อืม
แต่ที่พิเศษกว่านั้น
ครับ
ใครที่สนใจรุ่น S ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ในราคา 1,729,000 รับเพิ่มเป็น
ครับ
Gift Voucher
อ๋อเป็น Gift Voucher ครับ
ค่ะ Central นะคะมูลค่า 40,000 บาท
อื้อฮือ
แต่ว่าลูกค้าเก่านะคะฮุนได
ครับ
สนใจ
ครับผม
เอาส่วนลดเพิ่มไปอีก 10,000 ค่ะ
อ๋อครับผมนี่หันมาบอกผมหรือเปล่าครับผม
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมนะครับมาชมนะครับที่บูธของฮุนไดหน่อยครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ รถยนต์อเนกประสงค์คุณภาพนะคะ ความคุ้มค่าจากฮุนไดสามารถมาที่งาน Motor Expo ได้มา test drive ได้ แต่ถ้าพลาดโอกาสนี้นะคะ หรือไม่สะดวกก็สามารถไป test drive ได้ที่โชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศค่ะ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับ โอ้โฮเมื่อกี้เดินมาทั่วหรือยังครับผม
ยังไม่ทั่วเลยพี่ใหญ่
โอ้โฮจุใจหรือยัง
ผมเนี่ยยังไม่จุใจแล้วโหผมแต่ผมแอบจองไปหลายแล้วนะ
อะไรครับรถเหรอครับผม
เออของกินอยู่หลังบูธเนี่ยของดีๆทั้งนั้นเลยครับพี่ใหญ่
<laughs> อ๋อเขาเรียกว่าการมาเดินเนี่ยเขาเรียกว่ามาเดินชมรถสวยๆแล้วนะครับยังมีเขาเรียกว่าเรื่องของความสุขต่างๆนานาอีกหลายอย่างเลยทีเดียว
ฮะ ใช่แล้วนะคุณผู้ชมลูกค้าทุกท่านสามารถจับจองรถนะภายในงานนี้พร้อมข้อเสนอพิเศษเยอะแยะมากมายแต่อย่างที่บอกไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาติดตามกันต่อนะ
อืม ครับ เพราะวันนี้บอกว่ายังเดินไม่ครบนะ
ใช่แล้ว
ค่อนข้างใหญ่นะงานค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีรถค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับที่เปิดตัวกันวันนี้
ใช่แล้วนะครับผมติดตามนะฮะในรายการ Motor Channel นะครับทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 ฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมกับพี่ใหญ่ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ